เราจะทำยังไงกับป้ายหาเสียงให้มันดูล้ำน่าสนใจกว่าของคนอื่นดีนะ
ท่านครับ สวัสดีครับผมขออนุญาตเสนอความคิดนะครับ
ครับ
นี่ผมว่าท่านเนี่ยนะครับน่าจะเอาส่วนของเทคโนโลยีหมึกพิมพ์นำไฟฟ้าเนี่ยนะครับเข้ามาช่วยนะครับท่าน
เอ๊ะแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับป้ายหาเสียงแบบนี้ด้วย
เกี่ยวเต็มๆเลยครับท่าน เพราะว่าด้วยคุณสมบัติพิเศษที่ทั้งบาง เบา แล้วก็ยืดหยุ่นได้ ของเทคโนโลยีหมึกพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์ สามารถทำให้พิมพ์วงจรไฟฟ้าโดยใช้เทคโนโลยีการพิมพ์ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง inkjet flexo แล้วก็สกรีนสามารถทำได้หมดเลยครับท่าน เนี่ยสวทชเป็นคนคิดมีนักลงทุนทำครับทำให้คนไทยของเราทุกคนเนี่ยนะครับ มีโอกาสได้ใช้เทคโนโลยีดีแบบนี้ และเกิดท่านทำนะฮะรับรอง 4 สมัยติดครับท่าน
แล้วแต่อ้วนจะไปหาหมึกพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์ได้จากไหนอะ
สบายครับท่านมีผมเป็นลูกน้องไปได้เลยครับ ที่บริษัทอินโนฟีนครับผม หรือว่าสนใจเทคโนโลยีเนี่ยก็ไปได้เลยที่สวทชครับท่าน
โอ้งั้นโอเคไปจัดการให้ด้วยนะ
ได้ครับท่านครับ ผมขออยู่กับท่าน 4 สมัยเลยนะครับ
โอ้ไม่มีปัญหา
ขอบคุณครับท่านครับ
เอ๊ะ ดูๆไปมันก็หล่อดีเหมือนกันนะเนี่ย
เทคโนทำเงินช่วยกลุยทางสร้างยอดขาย ผู้ประกอบการท่านใดสนใจรับถ่ายทอดเทคโนโลยี ติดต่อสวทช 02 564 8000 สวทช กระทรวงวิทย์ จุดประกายความคิด สร้างโอกาสธุรกิจไทย